ต่อไปนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมของรถยนต์ก่อนที่เราจะขับขี่นะครับนอกจากตัวเราแล้วสภาพแวดล้อมแล้วสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งคือตัวของรถยนต์นะครับว่ามีความพร้อมในการขับขี่เพียงใดเพื่อที่จะทำให้เราเกิดความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองทีนี้การเตรียมความพร้อมของรถยนต์มันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับหากเราไม่เตรียมความพร้อม มันก็จะกลายเป็นความเสี่ยงตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะขับขี่หากรถยนต์เรามีสภาพที่ไม่พร้อมหรือการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆเกิดความเสียหายหรือไม่สมบูรณ์มันก็จะเกิดอันตรายในระหว่างการขับขี่ได้ดังนั้นเราจะตรวจมันอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งโดยมีหลักการ7หัวข้อนะครับซึ่งย่อเป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับเรียงกัน7ตัวเราจะเรียกรวมๆกันว่า B Wagon นั่นเอง เราก็จะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเป็นตัว B นะครับย่อมาจากเบรกนั่นเองเป็นระบบเบรกของรถทั้งหมดนะครับเช่นระดับน้ำมันเบรกระดับน้ำมันคลัตช์ท่อน้ำมันเบรกมืออุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับเบรกซึ่งระบบเบรกเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของการใช้รถเลยนะครับหน้าที่คือชะลอความเร็วของรถหรือทำให้รถหยุดนั่นเอง เรามาดูกันว่าเกี่ยวกับเบรกมีอะไรบ้างนะครับจากภาพซ้ายมือคือกระปุกน้ำมันเบรกส่วนภาพขวามือคือกระปุกน้ำมันคลัตช์ในส่วนของน้ำมันคลัตช์นะครับในปัจจุบันรถใหม่ๆรุ่นใหม่จะไม่ค่อยนิยมใช้แล้วนะครับทีนี้นะครับระดับ พวกนี้นะครับระดับน้ำมันควรจะอยู่ปริมาณตรงไหนนะครับเขาจะมีตัวภาษาอังกฤษนะครับเขียนไว้นะครับตัว max กับ min นะครับซึ่งระดับน้ำมันที่มาตรฐานนะครับควรจะอยู่ระหว่างค่า max กับค่า min นะครับระดับน้ำมันเบรกต่ำลงกว่าค่า min หรือลดลงอย่างรวดเร็วนะครับผิดปกติคาดเดาไว้เลยว่าอาจจะเกิดการรั่วในระบบเบรกแล้วควรนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการทันทีแล้วก็การใช้น้ำมันพวกนี้นะครับต้องใช้ให้มีมาตรฐานด้วยนะครับน้ำมันที่เป็นมาตรฐานและควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันประมาณ2ปีหรือขับขี่ไปแล้วเป็นระยะทางประมาณ 40,000 กิโลเมตร ทีนี้เรามารู้จักคำว่าระบบเบรก ABS คืออะไรนะครับระบบเบรก ABS คือระบบป้องกันการเบรกล็อกล้อเพื่อแก้ปัญหาการเบรกแล้วรถจะถูกล็อกล้อและรถไถลไปตามท้องถนนการเกิดแบบนี้อาจจะเกิดในตอนที่เราเจออะไรขวางหน้าและเราเหยียบเบรกทันทีและล้อเราก็ล็อกและมันก็จะไถลลงไป ถนนหรือข้างทางนั่นเองนะครับทีนี้ระบบตัวนี้จะมาช่วยในการล็อกไม่ให้ล็อกล้อทันทีนะครับเพื่อให้รถได้ สามารถรักษา สมดุลของรถ นะครับเพื่อให้ไม่ถลายไปข้างทางนั่นเอง นะครับ เราจะเช็คมันได้ยังไงนะครับ เราสามารถเช็คได้จากการที่เราปิดกุญแจครับแล้วสัญญาณไฟ ABS จะขึ้นตรงหน้าปัดและเมื่อเราสตาร์ทรถแล้วนะครับสัญญาณ ABS ตัวนี้ต้องดับลงนะครับถ้าไม่ดับนี่แสดงว่ามีอะไรผิดปกติในระบบนี้แล้วนะครับรีบตรวจสอบและเข้าศูนย์ทันทีเลยนะครับหรือท่านก็สามารถที่จะไปทดสอบการขับขี่ได้ที่ศูนย์ทดสอบครบวงจรหรือทีเด็กเป็นต้นนะครับ ระบบต่อไปนะครับเป็นตัว E นะครับตัว E นี้ย่อมาจาก Electric นะครับ Electric ก็คือระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับระบบไฟฟ้าในรถยนต์ เช่นอะไรบ้างครับเช่นแบตเตอรี่ระดับน้ำกลั่นตัวรัดฐานแบตเตอรี่ชุดหน้าไฟไฟท้ายซึ่งมีความสำคัญนะครับตั้งแต่การสตาร์ทรถควรตรวจสอบให้เรามั่นใจอยู่เสมอ ว่าอุปกรณ์ทุกตัวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเป็นระบบที่สำคัญมากนะครับถ้าระบบไฟฟ้าเกิดขัดข้องหรือลัดวงจรจะทำให้เกิดไฟไหม้รถได้นะนั้นหรืออาจจะทำให้เกิด อันตรายกับชีวิตเราได้หรือคนที่นั่งอยู่ในรถได้ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับสำหรับระบบนี้ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับมีอายุประมาณ2ปีนั่นเองนะครับอยู่ที่ การใช้งานมันด้วยวิธีตรวจสอบว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แล้วนะครับสามารถตรวจเช็คได้จากการดูสัญลักษณ์ตราแมว โดยที่สีเขียว หรือสีน้ำเงินหมายถึง แบตเตอรี่ที่ไฟเต็มสีขาวหรือสีใสหมายถึง ไฟอ่อนมากหรือไฟหมด ส่วนสีแดงหรือสีส้ม น้ำกลั่นในแบตเตอรี่แห้งหรือต่ำกว่าระดับนั่นเอง นะครับดังนั้นเมื่อระดับต่ำกว่าแล้วนะครับขอเราเติมน้ำกลั่นและควรตรวจสอบการหลวมของขั้วแบตเตอรี่ด้วยและรวมไปถึงการสึกกร่อนและคราบเกลือคราบสกปรกตามแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วระดับน้ำกลั่นนะครับจะอยู่ตรงไหนก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือระดับน้ำกลั่นก็จะอยู่ ตรงระหว่าง min กับ max หรือเขาจะเขียนว่า upper level และ lower level นะครับไม่ควรจะ สูงมากเกินกว่า upper และก็ต่ำกว่า lower level นะครับ เรามาดูวิธีการพ่วงแบตเตอรี่กันบ้างถ้าพ่วงไม่ถูกต้องอาจจะเกิดไฟฟ้าช็อตลัดวงจร หรือทำอันตรายเราได้ดังนั้นเราควรจะศึกษาวิธีที่ถูกต้องและนำไปใช้ถูกต้องด้วยขั้นตอนการพ่วงแบตเตอรี่ขั้นตอนที่1ควรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าไปก่อนนะครับ 2. นำสายพ่วงแบตเตอรี่ข้างที่เป็นสีแดงหรือขั้วบวกต่อกับแบตเตอรี่ขั้วบวกของรถคันที่แบตหมดก่อนนะครับนำไปต่อก่อนเลยนะครับแล้วนำสายพ่วงขั้วบวกอีกด้านไปต่อกับแบตเตอรี่ขั้วบวกของคันที่มีแบตเตอรี่ เช่นกันนะครับแล้วลำดับต่อนำสายพ่วงสีดำขั้วลบต่อกับขั้วลบคันที่มีแบตก่อนส่วนปลายสายอีกข้าง ให้หนีบเข้ากับโลหะ ตรงเครื่องยนต์ของรถคันที่แบตหมดแทนห้ามเลยนะครับข้อห้ามเลยตรงนี้ก็คือว่าห้ามพ่วงกับแบตเตอรี่ขั้วลบเด็ดขาดซึ่งหลายคนไม่รู้และอาจจะก่อนหน้านี้ทำอยู่นะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อ4เมื่อชาร์จไฟเสร็จแล้วนะครับควรถอดสายพ่วงแบตเตอรี่ขั้วลบออกก่อนนะครับนี่คือวิธีการ พ่วงแบตเตอรี่เพื่อที่จะทำให้คันที่แบตเตอรี่หมดนะครับสามารถสตาร์ทรถติดได้นะครับ เรามาดูความหมายของสัญญาณเตือนบนหน้าปัดกันบ้างนะครับสัญญาณเตือนบนหน้าปัดรถยนต์นะครับเป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับระบบไฟฟ้ามีสีสีนะครับสีแรกคือสีแดงสีแดงนี่หมายถึงอันตรายเลยครับถ้าเกิดมีสีแดงเกิดขึ้นที่หน้าปัดต้องหยุดรถทันทีนะครับเพื่อตรวจสอบความผิดปกติ ตามสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นตามหน้าปัดเช่นเตือนว่าระบบเบรกมีปัญหาต้องรีบหยุดรถทันทีและตรวจสอบทันทีเลยนะครับ ต่อไปคือสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่หมายถึงสัญญาณเตือนอุปกรณ์เกิดความขัดข้องเช่น เตือนระบบเครื่องยนต์มีปัญหาครับหรือระบบมีการขัดข้องอยู่ในรถยนต์เรานั่นเองนะครับคือเตือนนะครับ สีที่3คือสีเขียวหมายถึงเป็นสัญญาณที่บอกว่าผู้ขับขี่กำลังใช้ระบบนั้นๆอยู่เช่นเราอาจจะเปิดไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับเราใช้ไฟอะไรเราใช้สัญญาณนั้นอยู่ไฟมันจะขึ้นสีเขียวขึ้นมาที่หน้าปัดรถยนต์ของเรานะครับ สีสุดท้ายนะครับคือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายถึงกำลังใช้สัญญาณไฟสูงอยู่นะครับ สัญญาณไฟสูงก็จะเป็น สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ระบบต่อไป เป็นตัว W นะครับซึ่งย่อมาจาก water นะครับ น้ำนั่นเองนะครับก็คือระบบน้ำภายในรถยนต์ของเราเป็นระบบระบายความร้อนของรถยนต์เป็นสิ่งที่สำคัญมากถือว่าเป็นหัวใจหลักของเครื่องยนต์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะด้วยรถนะครับจะมีความร้อนสะสมในขณะที่เครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่บวกกับอุณหภูมิภายนอกซึ่งเมืองไทยอากาศก็ร้อนนะครับจะทำให้ร้อนขึ้นหากระบบระบายความร้อนไม่ดีหรือมีปัญหาอาจจะทำให้เครื่องยนต์น็อกได้นะครับ ทีนี้มาดูว่ามันมีหน้าที่อะไรนะครับ ระบบน้ำหรือ ระบบหม้อน้ำนะครับ มันมีหน้าที่สำคัญนะครับคือช่วยระบายความร้อนของอุณหภูมิในห้องเครื่องยนต์ให้ลดลง ครับส่วนวิธีเช็คนะครับวิธีเช็คก็คือเราต้องเช็คตอนที่เครื่องยนต์เย็นนะครับ อย่าเช็คตอนที่ กำลังเครื่องยนต์กำลังติดอยู่หรือร้อนนะครับเพราะว่าหลังจากที่เปิดแล้วนะครับด้วยความร้อนการขยายของน้ำมันอาจจะทำให้กระเด็นเข้าหน้า เข้าตัวเราได้นะครับหลังจากที่เราเปิดในขณะที่เครื่องเย็นแล้วนะครับเราก็ต้องตรวจสอบอะไรตรวจสอบระดับน้ำนะครับว่าปริมาณระดับน้ำลดลงหรือเปล่าถ้าลดลงหรือเหลือน้อยนะครับควรจะเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับเติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปนะครับ อีกส่วนต่อไปนะครับก็คือ เราต้องเช็คน้ำฉีดกระจกด้วยนะครับน้ำฉีดกระจกนะครับก็สามารถเช็คได้โดยการเปิดฝากระบอกฉีดน้ำกระจกนะครับที่มีสัญลักษณ์แบบในภาพนะครับ แล้วก็เติมน้ำ ลงไปนะครับเพื่อให้สามารถเช็ดกระจกได้นะครับขณะที่มีการฝุ่นโคลนหรืออะไรมาเปื้อนกระจกหน้ารถเรา ให้เราสามารถขับไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ